ต่อไปนะคะเป็นการหาแรงลัพธ์นะคะโดยใช้ทฤษฎีสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะจะใช้ในกรณีที่แรงสองแรงนี้ F1 กับ F2 นี้ไม่ได้ตั้งฉากกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้นักเรียนสร้างเส้นด้านนี้นะคะ เป็นเส้นที่มีลักษณะขนานกับแรง F2 แล้วก็สร้างเส้นที่มีลักษณะขนานกับแรง F1 เวกเตอร์ผลลัพธ์เนี่ยนะคะจะลากจากเป็นเส้นทแยงมุมนะคะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองส่วนค่าของแรงลัพธ์นะคะจะใช้สมการนี้ค่ะ F ลัพธ์นะคะมีค่าเท่ากับ square root F1 ยกกำลัง2บวก F2 ยกกำลัง2บวก 2 F1 F2 cos เซตานะคะ ส่วนทิศทางเราสามารถหาได้จากสมการนี้ค่ะ tan alpha จะเท่ากับ ใช้แรง F2 นะคะคูณค่าไซน์หารด้วยแรง F1 บวกกับ F2 cos เซตาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างการหา แรงลัพธ์นะคะจงหาแรงลัพธ์นะคะของแรงขนาด10นิวตันและ8นิวตันนะคะเมื่อแรงทั้งสองเนี้ยกระทำมุมต่อกันเป็นมุม0องศาและมุม60องศาค่ะ เรามาดู ที่0องศาก่อนนะคะให้ ลากแรง8นิวตันก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนำหางของ10นิวตันนะคะมาต่อที่หัว เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือเส้นแดงนี้นะคะ F ลัพธ์ก็จะมีค่าลากจากหาง8นิวตันมาจนถึง หัวของ10นิวตันค่ะ ค่าของแรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับนำ10บวกกับ8นิวตันนะคะเท่ากับ18นิวตัน ต่อไปที่60องศานะคะก็ลากเส้น ของ10นิวตันนะคะ มาทำมุมกับ8นิวตันนะคะในลักษณะทำมุมกันเป็นมุม60องศาด้วยกัน แล้วก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมานะคะ โดยเส้นทแยงมุมนะคะที่ได้จากรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี้ย ก็คือแรงลัพธ์นั่นเอง ต่อไปเรามาหาขนาดของแรงลัพธ์กันนะคะ ก็ใช้ทฤษฎีสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ F ลัพธ์เท่ากับ F1 บวกกำลังสองนะคะบวกกับ F2 กำลังสองบวก2 F1 F2 cos เซตาค่ะ นักเรียนก็แทนค่าเลยค่ะ F1 ก็คือด้านนี้นะคะ8ยกกำลังสอง บวกกับ10ยกกำลังสองอันนี้คือยกกำลังสองเนาะ บวกกับ2คูณกับ8คูณ10นะคะ คูณกับค่า cos 60ค่ะ แล้วก็แทนค่ามา 8 ยกกำลัง 2 ได้ 64 บวกกับ 100 บวกกับ 2 คูณ 8 16 คูณ 10 160 นะคะ cos 60 มีค่า 0.5 ค่ะนำค่าทั้งหมดบวกกันนะคะถอดค่ารากที่ 2 ออกมาจะได้ F ลัพธ์เท่ากับ 15.62 นิวตัน ต่อไปเป็นวิธีการหาแรงลัพธ์นะคะโดยวิธีการแยกแรงองค์ประกอบค่ะ จากในรูปนะคะแรง F ทำมุมเซตากับแนวระดับนะคะขั้นตอนที่1นะคะให้แยกแรงองค์ประกอบนะคะเป็นแรงแนวระดับ กับแรงแนวดิ่ง โดยที่แรงแนวระดับนะคะจะมีค่าเป็น Fx นะคะเท่ากับ F เดิมคูณกับค่า cos เซตา ซึ่งแรงหาแรงในแนวระดับนี้นะคะก็ให้นักเรียนลากเส้นประ จากหัวของ F เนี่ยนะคะลงมาชนกับแกน x และลากเส้นแรง Fx ตรงนี้นะคะเส้นสีฟ้านี้นะคะ ในแนวระดับ ซึ่ง Fx ตรงนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ F cos theta นั่นเองต่อไปนะคะนักเรียนก็ลากเส้นประจากหัวของ F เนี่ยนะคะไปชนกับแนวดิ่งนะคะก็ลากเส้นขึ้นมา ก็จะได้แรงแนวดิ่งก็คือ Fy ซึ่งค่า Fy น่ะสามารถหาได้จาก F เดิมนะคะคูณกับค่า sin เซตา ลองมาดูตัวอย่างการแยกแรง F 100 นิวตันนะคะซึ่งทำมุม 30 องศาในแนวระดับกัน ว่ามีค่าแรงองค์ประกอบ Fx กับ Fy เท่ากับเท่าไหร่ ขั้นตอนแรกก็คือนักเรียนก็ลากจากหัวลูกศรล้อ F 100เนี่ยนะคะมาชนแกน x ก็จะได้เส้นนี้เลยค่ะนี่คือ Fx ซึ่งมีค่าเท่ากับ F cos theta นักเรียนก็แทนค่านะคะ F ก็คือแทนด้วย100 cos แทนด้วย cos 30นำ ค่า cos 30 แทนค่าเป็น 0.866 เนี่ยนะคะคูณกับค่าแรงเดิมก็คือ 100 ก็จะได้ค่าของแรงในแนว x เป็น 86.6 ต่อไปค่ะ ลากเส้นจากหัวลูกศรเนี่ยนะคะไปชนกับแกนดิ่ง และ เราจะได้แรง Fy มา มีค่าเท่ากับ Fy ก็คือเอาแรงเดิมคูณกับค่า sin เซตา แทนค่า sin ด้วย30 sin 30 องศาจะมีค่าเท่ากับ 0.5 คูณกับแรงเดิมคือ 100 เราก็จะได้แรงแนว y มาเท่ากับ 50 นิวตัน อันนี้คือการหาแรงองค์ประกอบแนว x กับแนว y เมื่อเราได้แรงองค์ประกอบแนว x แนว y แล้วนะคะ เราก็จะสามารถไปหาค่าของแรงลัพธ์ ในรูปนี้นะคะก็จะแสดงแรง F1 กับแรง F2 ซึ่งแรง F1 เนี่ยจะทำมุม 60 องศากับแนวระดับ ส่วนแรง F2 นะคะจะทำมุม 30 องศาในแนวระดับ เราก็จะสามารถแยกแรง ในแนวระดับออกมาได้สองแรงด้วยกัน แรงแรกก็คือเส้นสีเขียวเนี้ยนะคะ เป็นแรงองค์ประกอบของ F1 ส่วนเส้นสีม่วงนี้นะคะ ก็แรงองค์ประกอบของ F2 ในแนวระดับ ส่วน Fy ก็มี2เส้นเช่นเดียวกัน ก็คือเส้นสีเขียวก่อน มาจากการแยกแรงองค์ประกอบของแรง F1 นี้นะคะ ก็กลายเป็น F1y คืออันนี้ ส่วน เส้นสีม่วงนี้นะคะ สีม่วงนี้นะคะ ก็มาจากการแยกแรงองค์ประกอบของ F2 นี้ กลายเป็น F2y พอได้แรงองค์ประกอบ ครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปของการหาแรงลัพธ์ก็คือ ให้นำเอาแรงองค์ประกอบของแกน x กับแกน y เนี่ยมารวมกัน ซึ่งแรงองค์ประกอบของแกน x ก็ประกอบไปด้วย f2x ใช่ไหมคะ กับแรง f1x นั่นเอง เอามารวมกันนะคะ ไปทิศเดียวกันก็นำมาบวกกัน จะได้ fx เท่ากับ f1x บวกกับ f2x นั่นเอง ต่อไปนะคะ แรงในแนวดิ่งก็จะประกอบไปด้วยแรงเส้นสีม่วง f2y กับเส้นสีเขียวนี้ก็คือ f1y เราหาค่าแรงองค์ประกอบในแนว y ได้ว่า fy เท่ากับ f1y บวกกับ f2y ก็คือเอาสองตัวเนี้ยนะคะ อันนี้กับอันนี้มาบวกกัน พอได้แล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เราสามารถหาค่าแรงลัพธ์จาก fx กับ fy เนี้ยมาบวกกัน เนื่องจากสองแรงนี้มันตั้งฉากกันนะคะ เราสามารถหาแรงลัพธ์จากสูตรนี้เลยค่ะ F เท่ากับ square root fx ยกกำลังสองบวก fy ยกกำลังสอง และสามารถหาทิศทางของแรงลัพธ์ได้ โดยใช้สมการนี้นะคะ แทนอัลฟาเท่ากับ fy หารด้วย fx ค่ะ นี่ก็คือการหาแรงลัพธ์วิธีสุดท้ายก็คือการแยกแรงองค์ประกอบนะคะ สรุปคร่าวๆก็คือขั้นตอนที่ 1 นักเรียนต้องแยกแรงองค์ประกอบเป็นแนวดิ่งกับแนวระดับก่อน ขั้นตอนที่ 2 ก็มารวมแรงแนวดิ่ง และก็มารวมแรงแนวระดับนำสองแรงนี้นะคะมาบวกกัน โดยใช้ Fy บวกกำลังสองบวกกับ Fx ยกกำลังสองก็จะได้แรงลัพธ์ออกมานะคะ ถ้านักเรียนศึกษาจนครบถ้วนแล้วนะคะ ลองทำแบบทดสอบท้ายบทดูนะคะ